ห้าคำนี้ห้ามพูดเด็ดขาด ยิ่งพูดชีวิตยิ่งตกต่ำ พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดมั่วๆ ตัวเองก็จะตกต่ำลง ข้อหนึ่ง คำว่าเหนื่อย เมื่อไหร่ที่พูดคำนี้ออกมา ร่างกายเราก็จะตอบสนองด้วยการอ่อนแอลง ไม่มีแรง ไม่อยากจะทำอะไรต่อ เพราะมันเป็นคำพูดที่บั่นทอนตัวเอง ถ้าพูดออกมาบ่อยๆ จะกลายเป็นคนที่เฉยชา หนักไม่เอา เบาไม่สู้ไปเลยทันที ข้อที่สอง คำว่าท้อ แค่เราคิดคำนี้ขึ้นเท่านั้น พลังที่มีทั้งหมด ทั้งร่างกายและจิตใจ จะถดถอยท้อแท้ ไม่มีกำลังใจทำอะไรทั้งนั้น คำพูดแบบนี้ถ้าพูดออกมาแล้ว จะขาดเป้าหมายในชีวิตมากๆ เพราะคุณไม่มีกำลังใจ เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเลย ข้อสาม คำว่ายาก ถ้าเราพูดคำคำนี้ออกมา มันจะเป็นการบล็อกความสามารถของตัวเอง และคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ทั้งที่บางทีเราอาจจะมีความสามารถที่จะทำมันได้ก็ตาม แต่ถ้าได้พูดคำนี้ออกมาแล้วก็ความสามารถที่มีทั้งหมดจะหายไปทันที เพราะคำคำนี้คำเดียว ข้อสี่ คำว่าขี้เกียจ คำคำนี้ไม่ควรแม้แต่จะพูดเล่น แค่คิดก็ไม่ควรแล้ว เพราะมันจะสร้างความไม่รับผิดชอบต่อตนเอง ไม่อยากจะทำอะไร และคิดแค่ใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้น ขาดเป้าหมายของชีวิตไปเลย ข้อห้า คำว่าทำไม่ได้ และคำคำนี้ มันจะเป็นการพาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ทำอยู่ มันจะเป็นการปิดกั้นการเรียนรู้ของตัวเอง เอาไว้ไม่ให้ตัวเองพัฒนาต่อไปได้ เพราะคำคำนี้ เราอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่แต่กับสิ่งเดิมๆ และพัฒนาตัวเองต่อก็ไม่ได้ ห้าคำที่กล่าวมานี้ จงเก็บไว้สอนลูกสอนหลาน ว่าไม่ควรพูดมันออกมา เพราะมันจะทำให้บั่นทอนจิตใจ ทำให้ชีวิตตัวเองถดถอย ชีวิตไม่รุ่งเรือง มันเป็นคำพูดที่ไม่เหมาะไม่ควรมากๆ และเราเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้ มันจะช่วยสอนให้หลายๆคน เข้าใจในการพูดได้มากขึ้น ก็อย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละ คนที่พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่คนที่พูดไม่ดี ชีวิตก็ไม่เจริญก้าวหน้า